สบายดีทุกคนในที่สุดต๊อกก็จะได้เฮ็ดขนมฮังเผิงให้ทุกคนเบิ่งแล้วเนาะเพราะว่ามีหลายคนขอมาแฮงแล้วมื้อนี้หันกาได้เครื่องอันนี้มาเนาะมาเฮ็ดขนมฮังเผิงสีสันของเครื่องเฮ็ดขนมนี่ก็ถูกใจต๊อกขนาดเนาะเพราะได้เห็นสีนี้ต๊อกก็เลือกเอาสีนี้โลดและก่อนอื่นเลยเนาะต๊อกก็จะเอาสาลีนี่แหละมานึ่งก่อนสาลีที่ต๊อกใช้ก็จะเป็นสาลีพันธุ์เนาะมันจะหวานบาดนี้ก็มาเฮ็ดส่วนผสมของแป้งต๊อกจะใส่ไข่ไก่ไปสองหน่วยใส่กลิ่นวานิลาไปหนึ่งบ่วงกาแฟใส่น้ำตาลไปจานสองร้อยห้าสิบกรัมตามด้วยเกลือครึ่งบ่วงกาแฟแล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปสามร้อยกรัมเนาะถ้าแม่นไผบ่มีกลิ่นวานิลาหั้นนะบ่ใส่ก็ได้เด้อขนมฮังเผิ้งแบบบ้านๆบ้านเฮาที่จริงก็เจ้าก็บ่ได้ใส่กลิ่นวานิลาอีหยังแต่ว่าอยากให้มันหอมเนาะก็ใส่เพิ่มอีกถ้าบ่ไผบ่มักกลิ่นวานิลาบ่ใส่เลยก็ได้แล้วก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้งรวมนี่ไปประมาณสามร้อยกรัมเนาะแล้วก็ผงฟูหนึ่งบวงกาแฟหลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีจนว่าเป็นเนื้อเนียนประมาณนี้หลังจากที่ผสมแป้งแล้วแล้วต๊อกก็จะมาเบิ่งสาลีที่นึ่งไว้ก็พอดีสุกเนาะต๊อกก็จะเอาขึ้นมาพักให้มันเย็นก่อนคือแบบสาลีนี่ก็หวานหวานหวานขนาดเลยเนาะกินละลายก็คือแซ่บแฮงถ้าอยู่ลาวก็คือไอ้ตอนนี้หั้นนะมักซื้อกินจ้ำแจ่วที่จริงมันไผจะแกะด้วยมือคือต๊อกก็ได้เนาะหรือว่าจะปาดเอาก็ได้คันปาดมันก็สะดวกกว่าแต่ต๊อกหันอยากแกะเอาแบบนี้ต๊อกหันบ่ได้ใส่มือทั้งสองอันเนาะต๊อกใส่แต่อันเดียวอีกอันนึงหันคือต๊อกจะเอาไว้กินลาเนาะเจนนิเฟอร์ก็มักกินคือกันต๊อกก็จะเอาเนื้อสาลีนี่มาผสมกับแป้งเนาะปริมาณสองร้อยสามสิบกรัมแล้วก็เนื้อมะพร้าวพร้อมปริมาณสองร้อยสามสิบกรัมคือกันแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันกับแป้งเลยเนาะแบบว่าถ้าแม่นไผจะเฮ็ดขายเนาะเฮ็ดหลายๆใส่หั้นนะบ่จำเป็นผสมสาลีแล้วก็เนื้อมะพร้าวใส่พร้อมในแป้งก็ได้เฮ็ดแยกกันจะดีกว่าเนาะเพราะว่าจะได้ใส่ใส่หลายๆอย่างคือแบบใส่เผือกบ่ใส่มันบ่แบบนี้หั้นนะถ้าแม่นไผมักใส่อิหยังก็เติมต่างหากได้เนาะแต่ว่าต๊อกหันเฮ็ดแต่ใส่อันสองอย่างนี้เนาะต๊อกก็เลยผสมไปบัดเดียวเลยแล้วก็จะหาอย่างมาปิดไว้เนาะเพราะว่าจะพักแป้งไว้ประมาณสามนาทีหลังจากสามนาทีผ่านไปก็จะมาคนแป้งอีกรอบนึงแล้วก็ถ่ายเครื่องพิมพ์ที่ว่าจะเฮ็ดขนมฮังเผิงให้มันฮ้อนดีก่อนเนาะแล้วจังใส่ขนมฮังเผิงลงไปใส่แป้งลงไปอ่ะประมาณเบื้องละหนึ่งจ่องส่วนตัวต๊อกเองเนาะต๊อกจะเอิ้นขนมนี้ว่าขนมฮังเผิงต๊อกบ่แน่ใจว่าคนอื่นเอิ้นขนมนี้แม่นขนมอีหยังเนาะคอมเมนต์บอกต๊อกได้เด้อบางทีมีชื่อแปลกๆเนาะต๊อกเองก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่ามี
สี
เอฟ ซี บางคนก็ส่งมาบอกต๊อกว่าให้เฮ็ดขนมคะน้าให้เบิ่งแหน่ต๊อกก็งงเนาะขนมคะน้าเป็นขนมอีหยังวะแล้วบัดแล้วส่งรูปมาเออมันขนมฮังเผิงรู้สึกว่าแต่ละบ้านแต่ละที่แต่ละแขวงเนาะจะเอิ้นชื่อแตกต่างกันขนาดแล้วต๊อกเฮ็ดขนมฮังเผิงสำหรับเครื่องที่ต๊อกซื้อมาในมื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะแต่ว่าใช้เวลาเฮ็ดดนหน่อยนึงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยแหละกว่ามันจะเหลืองต๊อกก็เลยทั้งเฮ็ดขนมไปพร้อมแล้วก็เบิ่งเจนนิเฟอร์ไปพร้อมเนาะเพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยแม่นบ่ว่าเจนนิเฟอร์หายไปไสคือว่าบ่มาอุ้มกันแต่งกินเนาะก็คือเจนนิเฟอร์นอนหลับอยู่นั่นเองใดๆก็คือเมื่อวานนี้แอร์อยู่ห้องนอนที่ต๊อกนอนอยู่หันเพ เนาะทุกคนเพแล้วก็มันบ่เย็นก็เลยต้องได้ใช้พัดลมแล้วก็ฮ้อนฮ้อนเจนนิเฟอร์นอนอยู่ก็เหือสะเหือไหลเหือแตกเนาะบ่นอนก็จนเปียกเมื่อวานกลางคืนต๊อกกับไอ้ตอนนี้แล้วก็เจนนิเฟอร์ก็เลยต้องได้ย้ายไปนอนอยู่บ้านพ่อปู่เนาะเพราะว่ามันฮ้อนแฮงฮ้อนจนนอนบ่ได้แล้วเจนนิเฟอร์ก็ย้ายบ่อนใหม่เนาะก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็นอนบ่หลับเนาะกว่าจะนอนได้ก็คือแบบว่าเดิกเดิกและใดๆก็คือไอ้ตอนนี้นะส่งหาคนมาแปลงแอร์นะผู้ใดก็เต็มเนาะบ่มีคิวเลยมื้อนี้หั้นนะก็ท้อใจเนาะคิดว่าจะสองคนพ่อลูกกันจะได้นอนห้องที่บ่มีแอร์ก็คือสิฮ้อนเบิดคืนนั่นแหละแต่ว่าในที่สุดก็ซอกได้เนาะคนมาแปลงให้นะก็แปลงทางนอกเนาะบ่ได้แปลงทางในแบบว่าใบพัดทางนอกมันบ่ปิ่นเนาะก็เปลี่ยนเครื่องอีหยังแหละต๊อกก็บ่ฮู้คือกันแล้วก็เสียเงินไปประมาณ สองแสน รูเปียถ้าเงินกีบบ้านเฮาก็น่าจะประมาณ สองแสนหกสิบพัน กีบเนาะส่วนเงินบาทแม่นสี่ร้อยหกสิบห้าบาทมื้อนี้ต๊อกก็บ่ได้เฮ็ดอาหารคาวอิหยังต่างๆเลยเนาะต๊อกก็เลยสั่งเป็น Bakso มาให้ไอ้ตอนนี้กินไอ้ตอนนี้หิวข้าวตอนสวยอีกแล้วเนาะเวลานี้ก็ประมาณสองโมงครึ่งตอนสวยแหละที่จริงตอนสวยๆหันพวกเฮาก็ไปกินข้าวอยู่นอกกลับมาแล้วเนาะอีกอย่างมื้อนี้ตอนแลงไอ้ตอนนี้ก็คือจะเดินทางไปจาการ์ตาเนาะขี่รถไฟไปส่วนต๊อกกับเจนนิเฟอร์ก็อยู่บ้านเนาะบ่ได้ไปนำเจนนิเฟอร์ต๊อกก็บ่แน่ใจว่าฮู้หรือบ่ฮู้เนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็คือติดพอติดไอ้ตอนนี้เอาแท้ว่าแบบว่าห่างกันบ่ได้เลยที่เจนนิเฟอร์ให้ก็คือให้นำไอ้ตอนนี้เนาะคิดว่าไอ้ตอนนี้จะออกไปนอกอีหยังประมาณนี้แหละที่จริงไอ้ตอนนี้หันไปเปิดประตูเพื่อว่าให้คนที่ว่ามาแปลงแอร์เนาะกลับบ้านเพราะว่าแปลงแอร์หากันแล้วและใดๆก็คือเจนนิเฟอร์นะให้แท้ให้ว่าหูแดงตาแดงแล้วก็เสื้อเจนนิเฟอร์ก็เปียกเปียกเพราะว่าฮ้อนเนาะอยู่ห้องหั้นนะฮ้อนแฮงแต่ว่าไอ้ตอนนี้ก็ไปบ่ดนเนาะประมาณ สองถึงสาม มื้อกะกลับแล้วแบบว่าขี่รถไฟไปเนาะยามกลับน่าจะกลับมาพร้อมกับย่าทวดเพราะว่าย่าทวดก็โทรมาอยู่เนาะว่าจะมาอีกรอบนึงใดๆก็คือเอ็นดูเจนนิเฟอร์ก่อนเนาะหน้าก็แดงตาก็แดงหูก็แดงดังก็แดงเนาะให้แท้ให้ว่าบอกก็ว่าบ่ฟังเลยแล้วพอดีขนมฮังเผิงต๊อกก็แล้วเนาะหน้าตาก็ประมาณนี้เป็นขนมที่ว่าบ่ได้กรอบหลายแล้วก็จะค่อนข้างไปในทางที่นุ่มเนาะก็คือแบบขนมฮังเผิงแบบบ้านเฮาแหละต่างแต่มันจะมีกลิ่นหอมของวานิลาแน่มาเด้อแม่นไผมักกินขนมฮังเผิงมาเอาไปกินได้เด้อทุกคนต๊อกหันมักเฮ็ดพวกขนมอยู่แล้วเนาะแต่ละมื้อก็ซอกหาแต่เฮ็ดแนวขนมเนาะแต่ก็แบ่งๆให้แบบว่าคนอื่นกินนำเนาะบ่แม่นตัวเองกินหมดคนเดียวก็บ่ไหวเนาะทุกคนเพื่อสุขภาพเนี่ยก็กินน้อยๆเห็นบ่ต๊อกเว้าบ่มีผิดเลยเจนนิเฟอร์ก็คือติดไอ้ตอนนี้เลยแบบว่าย้านไอ้ตอนนี้ไปหั้นนะก็จะนั่งใกล้เนาะบอกมานั่งกับต๊อกก็บ่ยอมแล้วก็บอกให้ลงไปเล่นเครื่องเล่นเองก็บ่ยอมเนาะจะนั่งอยู่แบบนั้นอยู่แบบว่าบ่เหน่งบ่ติ่งเนาะแบบว่าเด็กน้อยก็คือจะฮู้ดีเนาะว่าเฮาจะไปไสหรือว่าเฮาบ่ไปนี่จะฮู้คักฮู้แน่ส่วนไอ้ตอนนี้ก็คือกินขนมฮังเพิงอยู่ดีๆก็บอกให้ต๊อกว่าไปเอานมช็อกโกแลตมาให้กินแน่เนาะต๊อกก็เลยมาเทใส่จอกให้ไอ้ตอนนี้กินเจนนิเฟอร์ก็จ้องเบิ่งไอ้ตอนนี้กินเนาะก็คือแบบว่าอยากกินบ่ก็บ่เนาะเพราะว่าเอาให้กินบ่ยอมกินเห็นหน้าไอ้ตอนนี้บ่ยิ้มเนาะต๊อกก็เลยถามว่าไอ้ตอนนี้เป็นหยังคือบ่ยิ้มข้าวก็คือว่าสั่งมาให้กินแล้วของหวานก็มีเกี่ยมพร้อมให้แล้วแล้วก็จังหัวจังยิ้มมาเนาะแบบเราน่าจะคิดถึงเรื่องเวียกเราอีหยังแหละเพราะมื้อนี้หั้นเราบ่ได้ไปเวียกเลยแบบว่าเราจะไปจาการ์ตาแล้วก็ลูกเมียก็อยู่บ้านแล้วก็แอร์ก็มาเพ อีกเนาะก็คิดว่าซอกหาคนมาแปลงแอร์ก็เพื่อที่ได้แล้วก็เวียกก็จนบ่ได้ไปแล้วก็ตอนแลงก็เดินทางต่อแล้วเพื่อที่เจนนิเฟอร์จะยิ้มได้หัวได้นะต๊อกถามไปบักหลายเทื่อหยอกล้อไปบักหลายเทื่อกว่าจะยอมเว้า
โอ้ เจนี่ โอ้ จ้างงาน บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
แล้วตอนนี้ก็คือใกล้จะฮอดเวลาที่ไอ้ตอนนี้จะต้องไปสถานีรถไฟเนาะแต่ว่าจะเอาเจนนิเฟอร์หาไปโรงงานเกิบก่อนเอาไปไว้นำอาเนาะเพราะว่าย่านเจนนิเฟอร์ให้เวลาไอ้ไอ้ตอนนี้จะไปเพราะว่าไอ้ตอนนี้กับพ่อปู่จะไปนำกันเนาะทั้งพ่อปู่กับไอ้ตอนนี้ไปนำกันเจนนิเฟอร์เห็นนะต้องอยากไปแล้วก็ต้องให้นำบ่หยุดแน่นอนก็เลยต้องเอาไปฝากไว้กับอาก่อนแล้วไอ้ตอนนี้ก็กลับมาบ้านอาบน้ำอหย่างเรียบร้อยแต่ก็บ่ยอมเปลี่ยนเสื้อเนาะยังใส่เสื้อเก่าอยู่ต๊อกก็คิดภาพบ่ออกเลยเนาะถ้าเจนนิเฟอร์กลับมาบ้านแล้วซอกหาไอ้ตอนนี้บ่เห็นจะเป็นแนวใดจะให้บ่หรือว่าจะบ่สนใจหรือว่าบ่ถามอีหยังเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เจนนิเฟอร์ใหญ่ขึ้นแม่นบ่เห็นแบบไผบ่อยู่บ้านนั่นก็จะถามหาถามแล้วถามอีก
เป็นแนวใดแล้วต๊อกจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า